สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักรถไฟนะครับ คลิปนี้ผมอยู่บนสะพาน กลับรถตรง แถวแถวบ้านคูบัวนะครับ ลมอาจจะแรงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมขบวน สองหกสอง หัวหินกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านตรงสะพาน กลับรถตรงนี้นะครับ วันนี้ก็มาตรงเวลาครับ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะต้อง เข้าจอดที่บ้านคูบัวเพื่อจะ หลีกกับด่วนพิเศษสามหนึ่งหรือเปล่านะครับ นี่ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ ทางข้างหน้านู้นก็คือสถานีบ้านคูบัวนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ ช่วงนี้ก็ พายุ เข้าหลายๆจังหวัดนะครับ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้ขบวนสองหกสองก็มาแล้วนะครับ อ้าว โอ้ มีรถตัดหน้านะครับเมื่อกี้ รถไฟจะถึงอยู่แล้วครับ ตรงข้างหน้านั่นคือจุดตัดตรงบ้านโพงามนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายนะครับ ค่อยๆไหลมานะครับ อ้าว ตอนนี้ เบรกจอดรอที่นอกเขตแล้วนะครับ สงสัยจะหลีกกับ สามหนึ่งที่บ้านคูบัวหรือเปล่านะครับ วันที่ผมถ่ายทำนี่ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ก็จะใช้ รถดีเซลรางนะครับทำขบวนนะครับ วิ่งผ่านไปแบบนิ่มๆนะครับ คาดว่าน่าจะหลีกกับสามหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเข้าในรางที่สองหรือเปล่านะครับ เอาครับเลี้ยวเข้าไปในรางที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอหลีกกับ ด่วนพิเศษสามหนึ่ง ทักษิณารัตน์นะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ครับที่บ้านคูบัวครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีครับอยู่กับน้องไมเนอร์นะครับ ไมเนอร์สเตชันครับ น้องก็มีช่อง YouTube นะครับก็ฝาก ลองเข้าไปรับชมได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาชมขบวน ด่วนพิเศษสามหนึ่งนะครับ ทักษิณารัตน์ ตอนนี้ก็กำลังจะวิ่งผ่านที่สถานีบ้านคูบัวนะครับโดยมีขบวนสองหกสอง จอดรอให้ทางอยู่นะครับ ขบวนสองสองก็ไปจอด รออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งตรงรางทางซ้ายมือนะครับ
วันนี้เพิ่งแค่ยี่สิบ
ส่วนรางทางขวานี้ก็เป็นรางที่วางใหม่นะครับ ยังไม่เคยเปิดใช้งานนะครับ วันนี้ด่วนพิเศษสามหนึ่งก็ล่าช้าอยู่ประมาณสี่สิบนาทีนะครับ ได้ข่าวว่าใช้ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งห้านะครับ
เป็นแรงนะลมดีนะ
เดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าจะสี่ห้าหนึ่งห้าหรือเปล่านะครับ
แน่นอนครับ
มีพายกระซิบบอกผมมานะครับ <laughs> น้องไมเนอร์
ผ่าน
ก็จะผ่านจุดตัดด้านใต้ของบ้านคูบัวนะครับ
แล้วก็
วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมีฝนนะครับ แต่น่าจะไม่ตกแล้วครับ ลมน่าจะพัดไปหมดแล้วครับ เอาครับ เริ่มได้ยินเสียงเครื่องแล้วนะครับ
โอ้จริงด้วยครับสี่ห้าหนึ่งห้าโอ้โหเปิดไฟมาด้วยนะ
อ่าเปิดไฟแล้วครับ เสียงเครื่องก็หึ่มมาแล้วครับ โอ้โห ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งห้านะครับ อ่ามีวิททักทายด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะผ่านตรงจุดตัดบ้านโพงามนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายบ่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับ ตู้สุดท้ายผ่านไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวผ่านตรงนี้ไปก็มุ่งหน้าไปจอดที่เพชรบุรีอีกทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ราชบุรีสเตชั่นคนบ้ารถไฟครับ